ไหน ลินลินดูดู
ตาชูชู
อีตาชูชูโอ้
มันอยู่นอกกันแล้วลงทันสิแหม
โอ้
ตากีชูชู
ตาเกียชูชูเหรอ
ขึ้นไปข้างบนเลย
ตากีชูชู ตากีชูชู
วางอ้อมไปพุ่น
ขึ้นไปเอาจับปลาเด้อ
คุณแม่คุณแม่ขึ้นไปที่โคก
น้องแนทขึ้นไปอีกโลกน้องแนทขึ้นไปทางพุ่น
น้ำอีกเด้ บ่ได้ได้งานเนี่ย
มันจะ
แม่พี่แม่
ขึ้นไปทางพุ่นไหมลูก ขึ้นไปทางเดิมกับพี่โมไป
ร้อยทั้งนั้นไปเดี๋ยวปลาไป
โอ้เราปลาช่อนตัวใหญ่มาก
ลากแกไปที่เขาเพื่อนออกไป ลากเขาไปเกี่ยวจับตุ่มที่แล้ว
ไหนไหนไหน โอ้
มันอยู่ข้างนอกคุบได้แห่ทีเดียวนี่
มันอยู่อ่ะ
ไปน้องแนทขึ้นไปลูก
เจ้าบ่ลุกขึ้นมาลุกจังเลย
โตมังไงเร็ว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  ไปว้าว น้องน้ำโมไปจับปลาแล้วน้ำโมแล้ว โอ้ย ตัวใหญ่มาก
ไปจับปลา
โอ้ไปไปนี่อีตาจับปลาได้เห็นไหมน่ะ
กูจะย่างไปยังไง ขอข้อไง
เอาปลาคอไงลงไปปลาคอไงลง โอ้ตัวใหญ่มากซิลินดูปลาลูก
ปลาไหล
นู่นปลาหนึ่งอีตาอีตาจับปลาอยู่
ปลาไหล
ปลาช่อน
ปลาช่อน